ข่าวประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบหก มกราคม นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง มอบหมายให้ นายอัฐาพร ประทีป ณ ถลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยคณะทำงานร่วมพิจารณาประเมินผลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลส์ จำกัด สาขาตรัง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง ศาลากลางจังหวัดตรัง เวลา สิบนาฬิกา นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมออกหน่วยเคลื่อนที่ในโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดตรัง ประจำปี สองห้าหกห้า โดยจัดบูธกิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้คำปรึกษา เกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ค่าจ้างขั้นต่ำ รวมถึงส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ ณ โรงเรียนบ้านทุ่งยาว หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจบริษัทอินเตอร์เฟอร์นิเทค ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ แปด ถนนสายตรังปะเหลียน ตำบลตุ้งกระบือ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง เพื่อตรวจพื้นที่และตรวจสภาพการทำงานของลูกจ้าง เนื่องจากบริษัทได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนวทางการปฏิบัติใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า ตาม พรบคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง มอบหมายให้นางรุจิรา ฤทธิ์ช่วย นักวิชาการแรงงานเข้าร่วมออกตรวจบูรณาการสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ในสถานประกอบการประเภทกิจการก่อสร้างโรงเลื่อย แปรรูป ไม้ยางพารา เกษตรและปศุสัตว์ จำนวน สอง แห่งดังนี้ หนึ่ง บริษัท เอส พี บิลดิ้ง ดีเวลลอปเมนท์ จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเก้าทับแปดสิบเก้า หมู่ที่ สอง ตำบลบ้านควน อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคาร มีลูกจ้างทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คน เป็นแรงงานไทย ยี่สิบสาม คน แรงงานสัญชาติเมียนมา ห้าสิบเอ็ด คน สอง บริษัทสยามพันศิลา จำกัด ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างถนน ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ด ถนนเพชรเกษม ตำบลห้วยยอด อำเภอเมือง จังหวัดตรัง มีลูกจ้าง สามสิบเก้า คน เป็นแรงงานไทย สามสิบแปด คน แรงงานสัญชาติเมียนมา หนึ่ง คน ผลการตรวจนายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด